ไม่รู้คิดผิดคิดถูกแล้วครับเนี่ย โอ้ย เยอะว่ะ เรียบร้อย ลื่นนักลื่นนัก ลื่นใช่ไหม ลื่นจริงครับ เห็นไหม ระวังระวัง ครับของครับพี่ เราจะเดินทางไป เดินขึ้นน้ำตกโกรกอีดก เจ็ดชั้นมั้งเห็นเขาว่า เราก็เดินทางมา จากธรรมศาสตร์ตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งเนาะ ก็ตอนนี้กำลังจะเข้าไปสระบุรีแล้ว น่าจะอีกไม่ไกลเดี๋ยวไปดูว่า ทางในน้ำตก มันจะโหดขนาดไหนมันชิลไหมมันอะไรไหมเนาะเป็นครั้งแรกของผมที่เดินไกลๆนะผมตอนนี้น้ำหนักตัว ร้อยสิบโลละดูดิว่าจะเดินไหวไหมนะใช้เวลานานไหมครับ
ก็ถ้าเดินเรื่อยๆก็ประมาณสามสี่ชั่วโมงอ่ะ เขาจะบอกว่าถ้าไม่ไหวอย่าบืนนะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นไปถึงชั้นเจ็ดถ้าไม่ไหวแล้วมันหามลงไม่ได้นะเพราะมันชัน ก็กำหนดเขาลงมาก็ประมาณ ท้ายสุดก็ประมาณห้าโมงเย็นอ่ะห้าโมงเย็นครับ แต่ว่าถ้าใครเดินไม่ถึงใครลงมาก่อนจะกลับก่อนก็ได้มีรถรับส่งตลอดเวลา
ตอนนี้เดินทางแล้วครับ พามาเชือดครับพามาเชือด เราจะไปต่อไปจะเป็นเขาหลวงสุโขทัยใช่ไหม เอาให้รอดกันเถอะตอนนี้ ครับก็วันนี้ มาเดินน้ำตกเป็นที่แรกนะฮะโดย อาจารย์ม่อนเขาแนะนำมานี่คือเดินที่ไหนมาบ้างเนี่ย น้ำตกที่ไหน ตัวอย่างเลย
ในหมู่บ้าน
ไม่ใช่ดิไม่เราเดินจริงจังแบบนี้ดิอันนี้อันนี้มันจริงจังนะเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
เดินในหมู่บ้าน
จังโอ้ยนู่น
นี่ผมครั้งแรกครับเอ่อน้ำตกโกอีดกนะใกล้บ้านแปดสิบโล ลองดูว่า มันจะเป็นยังไงไป
ออกจากต้นน้ำตกประมาณสิบโมงเช้า อากาศร้อนด้วยครับวันนี้
เอาไหน
เอาสั้น
โอเคครับ ด่านแรกก็เปียกเลยครับ
เราเป็นกลุ่มที่สอง น่าจะมีคนเดินด้วยกันประมาณยี่สิบคน และมีไกด์ประมาณสามคน มันเป็นการเดินที่โหดสำหรับผมในความคิดเห็นส่วนตัว เพราะว่าผมเคยเดินที่ภูกระดึง จะไม่โหดขนาดนี้
Okay, let's go.
เขาบอกว่ารอยช้าง
รอยช้างเหรอ
โอ้
อย่าหายใจดังเลย
ผมลืมแนะนำคนที่เดินกับผมด้วยคือ อาจารย์ม่อน และคิว เขาเป็นสายป่าตัวจริง หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่า สายดื่มอยู่แล้วสองคนนี้
เออเออเออ
นี่คือเห็ดแชมเปญ ทางไกด์บอกผมนะผมก็ไม่รู้จักหรอก
ไปไปอย่าหันมาธรรมชาติธรรมชาติเดินอย่าอย่าเก๊กอย่าเก๊กเอาธรรมชาติ
แล้วท่านสองคนนี้ก็เดินห่างผมไปเรื่อยทิ้งผมไปเรื่อย จนเขาทิ้งผมไปจริงๆ
ไม่สามารถถ่ายได้ตอนขึ้นมา เอางี้ว่าขึ้นมานั่งแล้วก็ถ่ายดีกว่า ปลอดภัยกว่าเยอะ
จะบอกว่าชั้นหนึ่งถึงชั้นห้าก็ชิลมากครับแต่พอถึงชั้นหกไปเจ็ดนี่นรกเลยครับ
แม่งเอ้ยอากาศไม่ดีอย่างนี้แหละ
ดูกันเอาเองแล้วกันว่ามันโหดขนาดไหน
สองคนแรกไลน์ไว้เนี่ย ไม่รู้ใครบ้างไม่รู้จำไม่ได้เนี่ยหน้ามืดหน้ามืด
ในที่สุดผมก็ทำได้มาถึงจุดหมาย แต่เขาบอกว่า ขาลงโหดกว่าสองเท่า
โมงนะก่อน
เที่ยงครึ่งครับ
เที่ยงครึ่ง วันนี้วันที่สิบหก เดือนสิบสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อันนี้หมายถึงให้มันเข้ากล้องใช่ไหม
โอ้ยมันเข้าก็ไม่เป็นไรเรื่องจริง
และผมก็ได้พบเพื่อนใหม่หรือรุ่นน้อง ที่เขามาช่วยผมเดินขาลง เราก็กินอาหารเที่ยงด้วยกันบนน้ำตกนะครับ แล้วเขาพาผมลงไปจนถึงที่เราขึ้นมาตั้งแต่ตอนเช้า
ไม่รู้คิดผิดคิดถูกแล้วครับเนี่ย โอ้ย เยอะว่ะ เรียบร้อย นี่ครับเนี่ยผมจริงๆอยากมาทำงานนี้นะเนี่ย โอ้โหที่ชันว่ะเนี่ย ไอ้หาไม่ได้เนี่ย เทียบเป็นไงวะเนี่ยนี่เหรอ ตรงนี้ป่ะ ตรงนี้มั้ง ไปเนาะ ความหวังของหมู่บ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะดูลายผมนะดูลายนะ เฮ้ย มวยถ่ายไง อุ้ยอะไรวะ ไม่ ไม่มีสมาธิ นี่จะถึงชั้นห้าแล้วนะครับแป๊บเดียวเอ้ยชั้นหกสิ ชั้นหกชั้นหก ค่อยๆนะครับอย่ารีบ รีบมานำเลย
สุดท้ายผมก็เป็นผู้นำไม่ไหวครับ ต้องให้น้องเอกคนนี้ครับ ช่วยเดินลง น้องเอกนี่ทำอาชีพครูครับ แต่อีกคนนึงผู้หญิงเนี่ย ผมจำชื่อไม่ได้ครับ เอ่อฝาก บอกชื่อใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเราก็นั่งชิล เล่นน้ำตกกัน ผมคิดว่ามันใกล้ถึงแล้ว ก็เลยนั่งยาวเลย
นี่ก็พาไปเล่นตก
จริง ผีเสื้อตอบ
ไม่ตายเว้ย อันนี้ออกไปไม่ไกลใช่ไหมครับ ห้าร้อยเมตร
อันนี้มาไล่แล้วใช่ไหม
ถึงป่ะถึงป่ะ
โลโลกว่า
โอ้ เฮ้ยเอาดีๆพี่ จริง เอากลับเพิ่งงั้นอ่ะ จริงไหมเนี่ย ไม่ไม่จากนี้ไปนะ ตายแล้วชิวทำไมเนี่ย กลับดิ โอ้ตายแล้วผมนึกว่าจะถึงแล้ว
ด้วยน้ำหนักตัวที่มากไม่รอดครับ ที่จะล้มและเป็นตะคริวตามหลัง
เหี้ยกล้องบังไว้แล้ว
พี่เอากล้องให้เองถือเลย
เอาพี่ถือกล้องเออ โอ้ตะคริวแล้วครับตะคริวรับประทานแล้วครับเอ้า โอ้โหพี่เขา โอ้โห ยอด อ้า
สุดท้ายก็ขอบคุณไกด์หรือเจ้าหน้าที่คนนี้ด้วยนะครับที่ช่วยนวดให้ผม เดินกลับมาได้ปกติอีกครั้งและเดินลงกลับอย่างปลอดภัย
ล้างมือพี่ ครับ
ขอบคุณครับ
จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม ก็มาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะไปไหน ขอบคุณครับ